สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบลก็ได้นำหนังสือของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือครบรอบหนึ่งร้อยปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะ ซึ่งในเล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือธรรมะปฏิบัติเล่ม สี่สิบเก้า ค่ะ และเรื่องราวที่เบลได้นำเอามาฝากกับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่หลวงพ่อนะคะได้ไปสงเคราะห์ศิษย์ที่สำนักพระยายมค่ะ ซึ่งศิษย์ที่ไปติดอยู่ที่สำนักพระยายมเนี่ยนะคะ ก็ทุกๆท่านรวม สิบสอง ท่านด้วยกันเนี่ยก็มีความเคารพนับถือหลวงพ่อค่ะ แต่ไม่เคยเจอตัว เคยแค่แบบอ่านในหนังสือแล้วก็ระลึกนึกถึงค่ะ แต่พอตอนตายไปแล้วเนี่ยดันไปติดอยู่ที่สำนักพระยายมค่ะเนาะท่านนิรบาลก็เลยต้องเชิญหลวงพ่อเนี่ยให้ไปโปรดแล้วก็ไปช่วยที่นั่นนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะสนุกหรือเป็นอย่างไรนี่นะคะ ก็ขอเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ สงเคราะห์ศิษย์ที่สำนักพระยายม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่ก็จะเล่าเรื่องความเป็นมาของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้ท่านฟัง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลาประมาณ แปด นาฬิกา ล้มตัวลงนอนจากการงาน เมื่อเซ็นหนังสือเสร็จตอนเช้าก็ถึงเวลา แปด นาฬิกาก็ล้มตัวลงนอน นอนพร้อมกับคำภาวนาและพิจารณา ใช้อารมณ์จับอานาปานุสติ สองถึงสาม ครั้งก็เรียบ เมื่อจิตเรียบดีแล้วก็ใช้พิจารณาร่างกาย เมื่อพิจารณาร่างกายเสร็จจิตสะอาดก็ตั้งใจจะไปเทวสภา จึงนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วออกจากร่างกาย เมื่อออกจากร่างกายเห็นเทวดานางฟ้ามากมาย มีท่านท้าวมหาราชทั้งสี่และเทวดาทั้งหมดจำนวนมาก ท่านอารักขาไปทั่วบริเวณวัด ก็บอกท่านว่าขอบคุณที่ให้การอารักขาที่มีความเมตตาต่ออาตมา แต่ว่าพอเหลียวไปทางด้านซ้ายมือก็ปรากฏว่าเห็นพระยายมกับนายบัญชีใหญ่ท่านยืนยิ้มอยู่ จึงเดินเข้าไปหาท่านถามว่าท่านมีธุระอะไร ท่านถามว่าเวลานี้ท่านจะไปไหน ก็เรียนให้ท่านทราบว่า เวลานี้ต้องการจะไปเทวสภาไปขอบคุณท่านผู้มีคุณทั้งหลายที่เมตตาสงเคราะห์ ท่านก็เลยบอกว่าวันนี้ผมมีงานสำคัญ อยากจะนิมนต์ท่านไปที่สำนักของผมเสียก่อน ก็บอกว่าได้ เมื่อไปแล้วถ้าไม่หมดเวลาก็ไหว้พระพุทธเจ้าได้ แต่ถ้าหมดเวลาก็เลิกฉันเพล เป็นอันว่าท่านก็นำไป แล้วท่านพระยายมก็หันมาบอกว่า ท่านจงอย่าเปลี่ยนร่างกาย อย่าใช้ร่างกายเป็นทิพย์ จงใช้ร่างกายในความเป็นพระไปอย่างนี้แหละ เพราะวันนี้มีธุระสำคัญ จึงทำอย่างนั้นแล้วก็เดินตามท่านไป ครั้นเมื่อไปถึงสำนักพระยายมก็เห็นอาคารหลังใหม่เกิดขึ้น เป็นอาคารมีเฉพาะหลังคา ข้างล่างมีแท่นหลายแท่น โปร่งใสมาก สวยสดงดงามมาก เขาบอกว่าวันนี้ท่านไม่ต้องเข้าสำนักงานผม ท่านพักตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วท่านก็นั่ง อาตมาก็นั่งกลาง พระยายมนั่งขวา นายบัญชีนั่งข้างซ้าย หลังจากนั้นก็มีเทวดาหลายท่านที่ท่านอารักขาอยู่ หรืออยู่ตามระเบียบก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่าเท่าที่ให้มาในวันนี้มันมีคนอยู่พวกพวกหนึ่งที่ตายจากความเป็นคน แต่จิตนึกถึงท่านตลอดเวลา ผมจึงให้เทวดานำมาไว้กลุ่มหนึ่ง นอกจากบริเวณที่นายนิรบาลเขาควบคุมกัน ยืนอยู่กลุ่มนั้นประมาณสิบสองคน ท่านก็ชี้ไปกลุ่มนั้น เห็นเทวดาแต่งตัวสีแดงๆคุมอยู่ แต่การคุมก็ไม่มีอาวุธ ไม่มีท่าทางในการบังคับ เป็นแต่เพียงว่าให้การอารักขาเป็นการควบคุมเขาให้อยู่ในขอบเขต ตอนศรัทธาแต่ยังไม่มั่นคง เมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระยายมก็บอกว่าปล่อยคนพวกนั้นมา พอมีคำสั่งว่าปล่อยบรรดาท่านทั้งหลาย คนทั้งสิบสองคนก็วิ่งกันพรวดพราดเข้ามาอย่างไม่เกรงใจใคร มาถึงข้างหน้าเราก็กราบ เมื่อกราบเสร็จก็เงยหน้าเข้ามาพนมมือ บอกว่า ผมเป็นลูกศิษย์ของท่านครับ จึงได้ถามว่าเป็นลูกศิษย์ของฉันทำไมถึงต้องมาที่นี่ ทั้งหมดก็รายงานบอกว่า ผมเป็นลูกศิษย์จากหนังสือ ไม่เคยเห็นตัวท่าน ไม่เคยไหว้ท่าน แต่อยู่ที่บ้านใจผมนึกไหว้อยู่ตลอด เวลาบูชาพระผมก็นึกถึง เห็นตามภาพหน้าเทปคาสเซ็ต เขานึกถึงภาพเป็นสำคัญ คือว่าภาพนั้นรู้สึกว่าหนุ่มกว่านี้นิดหน่อย ก็บอกว่าถูกแล้วภาพมันไม่แก่ คนมันแก่ได้ เทวดาผู้ควบคุมก็เลยบอกว่า เท่าที่นำมาที่นี่ แล้วก็ท่านพระยายมให้พักนอกจากคนที่ควบคุมทั้งหลาย ก็เพราะว่าเวลาที่ไปรับ ขณะที่ก่อนพวกนี้จะตายไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงกุศล แต่ว่าใจก็ไม่นึกถึงบาป ทั้งนี้เพราะมีทุกขเวทนามาก แต่พอตายมาแล้วเอาร่างกายเดินตามกันมา ต่างคนต่างก็บ่นถึงท่าน ต่างคนก็ต่างรายงานว่า ผมเป็นลูกศิษย์ฤาษีลิงดำครับ ฤาษีลิงดำเป็นอาจารย์ผม ขอให้ท่านฤาษีลิงดำช่วยผมด้วย เทวดาผู้ควบคุมก็บอกว่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาของท่านฤาษีลิงดำ ท่านฤาษีลิงดำจะพบกับพวกเธอได้ต่อเมื่อไปที่สำนักพระยายมก่อน แล้วเขาก็ถามผมว่า ที่สำนักพระยายมจะพบได้อย่างไร บอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของพระยายมท่าน ถามว่าตายพร้อมกันหรือ เทวดาบอกว่าไม่พร้อมกัน พวกนี้ทั้งหมดมาคอยท่านอยู่นี่ประมาณ ยี่สิบ วันมนุษย์ ที่ต้องให้เสียเวลามากก็เพราะว่ารอ เพราะทราบว่าพวกนี้จะหมดอายุ รอให้มาพร้อมๆกัน ดูแล้วในระยะเวลาเท่านี้ก็ยังไม่ถึงเวลาการสอบสวน ให้สอบสวนคนอื่นไปก่อน พระยายมก็บอกว่าถ้าสอบสวนมันก็มีหน้าที่ปล่อย แต่ก่อนจะปล่อยผมต้องการให้พบท่านเสียก่อน เพราะจะได้สั่งสอนอะไรกันบ้าง เพื่อเป็นการฟื้นฟูความดีให้ดีกว่าเดิม จึงถามเธอทั้งหลายเหล่านั้นว่าเธอตายเพราะโรคอะไร บางคนก็บอกว่าตายเพราะโรคกระเพาะอาหารบ้าง ตายเพราะวัณโรคบ้าง ตายเพราะอาการอย่างอื่นบ้าง มีอาการไม่เสมอกัน แต่ว่าก่อนจะตายมันมีทุกขเวทนามาก ก็ถามว่าตามที่ฉันสอนไว้ว่าจงอย่ามีจิตว่างจากอารมณ์สมาธิ ให้นึกถึงพระเป็นอารมณ์ ในหนังสือก็มีตัวอย่างอยู่ ทำไมจึงไม่ทำ เธอก็บอกว่าทำเหมือนกัน แต่จิตมันไม่มั่นคงนัก มีความเคารพในท่านจริง แต่ไม่ได้รับคำสอนโดยตรง จึงทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง ก่อนจะหลับบางทีก็ภาวนาบ้าง ไม่ภาวนาบ้าง บางทีก็เผลอไป บางวันก็ไม่ได้ทำบ้าง พออ่านหนังสือแค่เที่ยวเดียวก็ใจไม่มั่นคงนัก ศรัทธาน่ะศรัทธาแน่ แต่นี่พอล้มป่วยลง ในเมื่อมีทุกขเวทนาหนัก อารมณ์ภาวนาก็หายไป มันเหลือแต่เสียด เหลือแต่ปวด ปวดโน่นปวดนี่ เสียดโน่นเสียดนี่ แน่นหน้าอกอึดอัดบ้าง มันมีแต่ทุกขเวทนา ก็เลยไม่นึกถึงบุญนึกถึงกุศล ทีนี้เมื่อจิตออกจากร่าง ร่างกายปรากฏขึ้น ก็เห็นเทวดาสี่องค์ท่านมายืนรออยู่ ท่านบอกว่าเจ้านายให้มารับก็มากับท่าน แต่ในระหว่างทางผมก็บอกกับท่านว่า ผมเป็นลูกศิษย์ฤาษีลิงดำ ทำไมต้องไปสำนักพระยายมด้วย เทวดาก็บอกว่าฤาษีลิงดำกับพระยายมเป็นญาติกัน คือพระยายมเป็นพี่ชายฤาษีลิงดำ นายบัญชีเป็นลุงของฤาษีลิงดำ ฉะนั้นทุกคนที่มีความเคารพในฤาษีลิงดำที่มีกำลังใจอ่อนอย่างนี้ จะต้องไปสำนักพระยายมก่อนเพื่อพบฤาษีลิงดำ ตอนตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง เธอทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรยายความเป็นมาในความรู้สึกในความเป็นมนุษย์ ว่าความเป็นมนุษย์มันก็มีแต่ความทุกข์ เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างของผมสลายตัวหมด ไม่มีอะไรเหลือเป็นของผม บางคนก็รวยมาก บางคนก็รวยน้อย บางคนก็มีทรัพย์น้อย บางคนก็มีทรัพย์มาก ทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เวลานี้ทรัพย์สินต่างๆที่เป็นของผมมันก็ไม่เป็นแล้ว ผมไม่มีสิทธิ์ในการปกครอง ลูกหรือเมียเขาก็เป็นอิสระของเขา ผมไม่มีสิทธิ์ในการปกครอง แล้วผมเวลานี้มีความต้องการอย่างเดียวคือความเป็นอิสระ ต้องการไปอยู่ดินแดนที่มีความสุข ถามว่าดินแดนไหน คือก็ตอบว่าสวรรค์บ้าง แดนพรหมโลกบ้าง ก็ถามว่าใครทำบุญขนาดไหนไว้บ้าง ก็มีหลายรายบอกมีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการเจริญภาวนา มีการฟังเทศน์ แต่การให้ทานก็ไม่ได้ให้เป็นนิด นึกถึงทานบ้าง ไม่นึกถึงทานบ้าง กว่าจะนึกถึงทานก็ต่อเมื่อเหตุของทานปรากฏ อย่างเขาเรียอะไรบอกว่าจะสร้างโบสถ์ ท่านก็นึกถึงทานขึ้นมา มีเงินเล็กน้อยหรือมากมายก็ส่งไปสร้างโบสถ์ เขาจะสร้างศาลาก็ส่งไปทำบุญกับเขา เขาจะเลี้ยงพระก็เข้าหุ้นกับเขา เจอคนขอทานก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง ถ้าร่างกายดีเกินไปก็ไม่ให้ถือว่าขี้เกียจ ร่างกายไม่ดีก็ให้ จิตใจไม่อยู่ในสภาพมั่นคง สำหรับการภาวนาไม่แน่นอนนัก ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้าง ก็เป็นแต่เพียงว่าเอาหนังสือประวัติหลวงพ่อปานมาอ่าน ในหนังสือประวัติหลวงพ่อปานมีคุณประโยชน์มาก แนะนำต่างๆ มีความเข้าใจจริงๆ เพิ่งเข้าใจพระพุทธศาสนา เพราะหนังสือประวัติหลวงพ่อปานนี่เอง ทีแรกก็ยังงั้นๆแหละ คำว่ายังงั้นๆก็หมายความว่าไม่แน่ใจนัก เพราะท่านก็ไม่สอนอะไร เวลาไปวัด พระท่านให้ศีล ท่านสวดมนต์ ตอนสายท่านก็เทศน์ ท่านก็เอาหนังสือมาอ่านบ้าง เทศน์ปากเปล่าบ้าง แต่ไปดูพระจริงๆ ท่านก็ปฏิบัติไม่แน่นอนนัก บางองค์ก็เคร่งครัดดี บางองค์ก็ไม่เคร่งครัด บางองค์ก็เล่นหมากรุกบ้าง เล่นหมากฮอตบ้าง บางองค์ก็ดื่มน้ำชาสูบบุหรี่แต่ถ้าว่าการดื่มน้ำชาสูบบุหรี่เป็นของธรรมดา แต่พอคุยก็คุยเฉพาะทางโลก ปรารภว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ ก็รวมความแล้วไม่ได้เรื่อง ตอนจิตนึกถึงหลวงพ่อตลอดเวลา พระยายมก็หันมาเตือนว่า คุณเวลามันใกล้จะหมดนะ ผมจะให้คุณมาที่นี่ไม่เกินสามสิบนาที ต่อนนี้ไปคุณก็แนะนำเขาสักหน่อยสิ พวกนี้นะไปสวรรค์ได้แน่นอน แต่ว่าคนที่ไปพรหมโลกก็มีอยู่ อย่างนี้นี่นั่งอยู่ด้านท้ายๆสองคน สองคนนี่นึกถึงท่านเป็นปกติ ก่อนจะหลับนึกถึงท่าน ตอนอยู่นึกถึงท่าน นึกถึงท่านเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ฌาน ทั้งสองคนนี่มีโอกาสไปพรหม แต่ว่าทั้งหมดนี่ทั้งไปสวรรค์ก็ดี ไปพรหมก็ดี ยังไม่มีโอกาสหมดทุกข์ เขามีวาสนาบารมีดี พอที่จะหมดทุกข์ นั่นก็คือไปนิพพาน แต่ถ้าว่าการที่จะไปนิพพานได้ต้องอาศัยรับคำแนะนำเสียก่อน ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าหนังสือเล่มนั้นพูดถึงนิพพานไว้ ทุกคนจับใจในพระนิพพานก็แล้วก็นึกชอบใจว่าพระนิพพานมีดินแดนที่เป็นที่อยู่ไม่สูญเหมือนที่เขาพูดกัน มีวิมานเป็นที่อยู่ เป็นดินแดนของความสุข เขาต้องการพระนิพพานเป็นที่ไป ในเมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นต้องการพระนิพพาน แต่บางท่านอารมณ์ก็อ่อนไป บางท่านก็มีอารมณ์พอเป็นพรหมได้ก็ยังไม่พอ ขอให้ท่านแนะนำหัวข้อนิพพานสักนิดๆ พวกนี้ตั้งใจฟังอยู่แล้ว ผมต้องการให้ทุกคนไปพักที่เทวดากับพรหม แล้วก็ต่อไปนิพพานเลย จึงหันมาถามพวกนั้นบอกว่าต้องการจะฟังเทศน์ไหม ทุกคนยกมือพนม พร้อมใจฟังขอรับ บอกว่าตั้งใจฟังนะ ฉันจะเทศตามที่พระพุทธเจ้าท่านเทศ ฉันจะไม่ใช้ความรู้ของฉันมาเทศ ความรู้ที่ฉันเขียนไว้ในหนังสือหลวงพ่อปานมันหนักมาก มันเป็นอารมณ์หนัก แต่เวลาที่พระพุทธเจ้าท่านเทศกับเทวดามีอารมณ์เบามาก คอยฟังให้ดี ก็กล่าวบอกว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ประถมท่านเคยตรัสอย่างนี้กับเทวดาว่า ท่านทั้งหลายจงอย่าเมาในความเป็นทิพย์ ในฐานะที่เป็นเทวดาบ้าง เป็นนางฟ้าบ้าง เป็นพรหมบ้าง การเป็นเทวดาก็ดี นางฟ้าก็ดี พรหมก็ดี ไม่ใช่จะอยู่ที่นี่ตลอดกาลตลอดสมัย สักวันหนึ่งข้างหน้า ในเวลาไม่ช้านักก็ต้องจุติถ้าทุกคนทุกท่านหรือหลายท่านเมาในความเป็นทิพย์ไม่สร้างความดีต่อ บาปเก่าที่ท่านสั่งสมมาแต่ยังไม่ได้ชำระหนี้บาป คือทำบาปก็ทำ ตอนทำบุญก็ทำ แต่บุญท่านทำเล็กน้อยมากกว่าบาป วันหนึ่งจะทำบุญสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าอีกเจ็ดวันมันเว้นไปทำบาปเสียหมด ทำบาปเจ็ดวัน ทำบุญหนึ่งวัน บางท่านก็ทำบาปเสียสิบสี่วัน คือวันพระแปดค่ำไม่ได้ไปทำบุญ ทำบุญเฉพาะวันสิบห้าค่ำบุญที่ทำไปแล้วก็ถือว่าเป็นบุญ แต่ก็บุญนั้นเป็นบุญผิวๆ นั่นก็หมายความว่าเวลาท่านตั้งใจสมาทานศีลก็มีจิตไม่มั่นคงนัก เวลาใส่บาตรพระก็นึกตั้งใจใส่บาตรถวายพระ แต่ว่าเป็นประเพณี เวลาฟังเทศน์บางทีก็ชอบใจฟัง ฟังท้องเรื่องไม่ได้คิดตามเทศน์ บางทีก็ฟังไม่ชอบใจก็ฟังไปอย่างนั้นจนกว่าจะเทศน์จบ ก็รวมความว่าบุญที่ท่านทำมาแล้วเป็นบุญที่มีอานิสงส์เล็กน้อย ไม่มากนัก เพราะกำลังใจมีความไม่มั่นคงพอ ต่อจากนี้ไปขอให้ทุกท่านทั้งหลายจงคิดว่าความตายเข้ามาถึงเรา เรามาสวรรค์ได้ แต่ว่าถ้าเราจุติจากเทวดา บาปทั้งหลายที่เกาะใจท่านอยู่ มองใจดูสิ ทุกคนก็เห็นกลุ่มบาปมันเกาะใจเป็นสีดำเป็นกองใหญ่มาก ทุกคนก็ยอมรับว่าบาปมีจริงเกาะอยู่ แต่ว่าเวลานี้บาปให้ผลไม่ได้ เพราะมันเป็นเขตแดนของเทวดา บาปพวกนี้แหละที่จะดึงท่านทั้งหลายให้พุ่งเหลาลงนรก ในเมื่อจุติจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต จงอย่าคิดอยากเป็นมนุษย์ อยากเป็นเทวดา อยากเป็นนางฟ้า อยากเป็นพรหม ตั้งใจไว้เพื่อพระนิพพานอย่างเดียว ขณะที่พระพุทธเจ้าเทศถึงบาป ท่านก็ชี้ให้ดูแดนนรก นั่นมีไฟสว่างไสวมาก มีกรรมทรมานถูกทุบบ้าง ถูกตีบ้าง ถูกฟันบ้าง ถูกเขาทับบ้าง อย่างนี้เป็นต้น ไฟก็พุ่งมาทั้งสี่ทิศ พื้นก็เป็นเหล็กแดงเผาโชน เมื่อได้เห็นภาพของนรก บรรดาเทวดานางฟ้า พรหมก็หวาดกลัว พระพุทธเจ้าก็บอกว่าทุกท่านจงตั้งใจไปนิพพาน แล้วก็ชี้ไปที่นิพพาน เห็นพระนิพพานเป็นดินแดนที่อยู่สูงกว่าพรหมไม่มากนัก เป็นแก้วขาวโพลนมีประกายแพรวพราวเป็นระยับ เขตแดนพระนิพพานมีแต่ความสงบ ความเป็นอยู่ของพระอรหันต์มีแต่ความสงบ ไม่มีความวุ่นวาย แล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่า ท่านทั้งหลาย ท่านชอบใจนรกไหม เทวดาทั้งหมดก็บอกว่าไม่ชอบใจ และท่านก็เตือนว่า อย่าลืมนะว่านรกยังท่วมทับใจท่านอยู่ จงหนีนรก วิธีหนีนรกก็คือ หนึ่ง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ จงอย่าทำใจให้พลาดจากการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ คิดว่าการจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะไม่ยอมให้ภาพนี้คลายไปจากใจของเรา เราจะนึกเห็นพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ นึกเห็นพระธรรม นึกเห็นพระอริยสงฆ์เป็นปกติ สอง ขอท่านทั้งหมดจงพากันมีศีลบริสุทธิ์ จะเป็นศีลห้าก็ตาม ศีลแปดก็ตาม ศีลสิบก็ตาม กรรมบถสิบก็ตาม ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ตาม ทำได้ อย่างเทวดาชั้นยามา ชั้นดุสิต หรือพรหม สามารถรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดได้เหมือนกัน เทวดาชั้นยามาถึงแม้ว่าจะเป็นกามาวจรสวรรค์ ก็ไม่สนใจกับโลกภายนอกแล้ว ตั้งใจสวดมนต์บ้าง เจริญภาวนาบ้าง เป็นปกติ อย่างนี้ถือว่าทุกท่านมีขอบข่ายพระนิพพานเป็นขอบเขต จงตั้งใจคิดว่าถ้าจุติจากเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมเมื่อไร เราก็จะไปนิพพานทันที เมื่อเทศมาถึงตอนนี้ก็บอกว่า ท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านเทศเท่านี้นะ เวลานี้ทุกคนเห็นนรกหรือยัง ทุกคนก็ตอบว่ายัง พระยายมก็ชี้มือให้บอกว่านี่นรก เห็นบรรดาไฟแดงฉาน หมายความว่าเป็นไฟแดงโชนเผาสัตว์นรก นายนิรบาลแทงบ้าง ฟันบ้าง ทุบบ้าง เป็นต้น จับกรอกด้วยน้ำทองแดงบ้าง บางส่วนของสัตว์นรกก็ถูกหอกเสียบจนกระทั่งขยับตัวไม่ไหวก็มี พวกนั้นเห็นแล้วก็กลัว พระยายมถามว่า เวลานี้ท่านเห็นสวรรค์หรือยัง เขาตอบว่าเห็นแล้ว เห็นพรหมโลกหรือยัง เขาตอบว่าเห็นแล้ว ถามว่าเห็นแดนพระนิพพานหรือยัง เขาบอกว่ายังไม่เห็น ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่ใช่หน้าที่ของพระยายมจะแนะนำ และพระท่านก็แนะนำไม่ได้ ชี้ให้ดูไม่ได้ เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านทั้งหลายเวลานี้กาลเวลามาถึงแล้ว บุญเก่ามีอยู่บ้างเล็กน้อย แต่วันนี้ตั้งใจฟังเทศน์ ตั้งใจปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามได้ไหม คิดว่าได้ไหม ว่าถ้าเราเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า และพรหม เราไม่เมาในชีวิต เราจะคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เขาก็ตอบว่าคิดได้ ประการที่สอง เราคิดว่าการเป็นเทวดา นางฟ้า หรือพรหม สักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องจุติ ถ้าเราพลาดจากความดีจะลงนรก คิดได้ไหม เขาบอกว่าได้ ถ้าเราตั้งใจทำความดีตามที่พระท่านเทศน์ เราจะไปนิพพาน จำได้ไหม เขาบอกว่าจำได้ พระยายมถามว่าปฏิบัติได้ไหม เขาบอกว่าปฏิบัติได้เป็นของไม่ยาก ท่านทั้งหลายโปรดทราบว่าการไม่ต้องการสวรรค์ ไม่ต้องการพรหมโลก ไม่ต้องการมนุษย์ อันนี้เป็นการตัดอวิชชา คือความเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นพระยายมก็บอกว่า ทุกท่านเป็นอิสระแล้ว ไปได้ตามความดีของท่านที่จะพึงไป และคณะพระยายมกับอาตมาก็ตั้งใจติดตามเธอไป เธอเป็นเทวดาบ้าง เป็นนางฟ้าบ้าง มีวิมานสวยสดงดงามแพรวพราวเป็นระยับ เป็นวิมานแก้ว ท่านที่ไปเป็นพรหมสองท่านก็มีวิมานสวยสดงดงามมาก ทรงเครื่องประดับสีเหลือง ตั้งใจในความเป็นพระ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พูดไปพูดมาเวลามันก็ใกล้จะหมด ก็เป็นอันว่าเมื่อวาระเข้ามาถึง ถึงเวลาแล้วก็ลาพญายมกลับ เมื่อลาพญายมกลับก็ตั้งใจจะไปที่เทวสภา แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า ฤาษีเวลานี้มันใกล้จะสิบโมงครึ่ง เป็นเวลาที่คุณจะต้องฉันเพล จงพักเสียก่อน หลังจากฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงไปเทวสภาก็ได้เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเตือนอย่างนั้น ก็กราบท่านแล้วลาเข้าร่างกายเดิม เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้อยคำที่กล่าวมานี้ทั้งหมดขอยืนยันว่าเป็นความจริง และเป็นกิจเป็นภาระที่อาตมาต้องทำเป็นปกติ คือยามปกติเมื่อจิตว่างจากอารมณ์อื่น จิตก็จะเข้าถึงสมาธิตั้งใจภาวนา นอกจากจะมีงานอื่นเข้ามาแทรก ขอท่านทั้งหลายถ้ามีโอกาสก็ทำตามนั้น เราตายจากความเป็นคนจะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม เพราะยังไม่พ้นทุกข์ เราตั้งใจไว้เฉพาะอย่างนั้นคือพระนิพพานแห่งเดียว เอาละท่านทั้งหลายหมดเวลาพอดี นาฬิกาตีเตือนสองครั้งก็ขอลาท่านก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแก่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยค่ะ สิ่งที่เบลได้จากเรื่องของสงเคราะห์ศิษย์ที่สำนักพระยายมนะคะ ก็คือเอ่อการที่ได้ทำเรียกว่าทำระลึกนึกถึงทั้งคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนึกถึงถึงหลวงพ่อนะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราให้ความเคารพและรำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยจนเป็นเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่ชินนะคะตลอดเวลาเนาะอันนี้ก็จะมีอานิสงส์มากกว่าที่เราแค่อ่านหนังสือแล้วก็จำแล้วก็ท่องแล้วก็นึกถึงอยู่เฉยๆนะคะ ซึ่งแค่การอ่านหนังสือเนี่ยกับการแบบว่าแค่ระลึกนึกถึงหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็มีอานิสงส์ที่ทำให้นะคะผู้ที่ตายไปเนี่ยนะคะถึงสิบท่านเนี่ยเป็นเทวดาได้อะเนาะก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นอานิสงส์ของการระลึกนึกถึงความดีค่ะโดยเฉพาะความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ทำให้เบลเนี่ยรู้สึกว่าอ่านไปก็ปิติใจไปนะคะแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เบลได้อ่านธรรมะของหลวงพ่อไปเนี่ยจะทำให้ทุกท่านมีความสุขกับการได้รับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกๆท่านนะคะติดตามเบลในคลิปต่อไปค่ะเบลจะนำเอาเรื่องราวที่สนุกสนุกของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงที่ท่านได้เขียนเอาไว้ในหนังสือนี้มาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ